สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 4 เมษายน ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 80 81 82 85 86 8 6 3 3 5 8 6 3 5 5 8 2 จับคู่ก็ 3 8 8 3 5 6 6 5 6 8 8 6 3 5 5 3 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี V 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 4 2 5 2 7 2 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 9 นะ 7 2 4 0 5 7 5 7 1 0 4 2 หรือจะ1 4 2 ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนะเราเฉพาะกิจกับลาว VIP สามัคคีกับสามัคคีวีเด้อสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ